โอเคขออนุญาตทักทายสบายดียกมือข้างเดียวเด้อทุกคนเด้อ กับการเดินทางของบ่าวรอนหนุ่มลาว ทักทายสบายดีสุขสุขคนเด้อ ภาพบรรยากาศของการเดินทางทุกคนเลย ไปไสเด้ไปสบายใจเนาะ มาแต่ชายแดนลาวบาวพี่น้องมาแต่ชายแดนบ้านแดนสวรรค์ ทุกมื้อทุกวันเราก็สิไปแบบนี้แหละ ไปแบบนี้แหละ ใช่แหละขบวนไอ้น้องมันยังไม่เห็นมาอยู่ ยังไม่เห็นมาเลย ขับรถมัดคอดคนเอ้ยขับรถนำ ดูทั้งข้างก็สิประมาณนี้ ผู้งานห้างนี่เป็นยังหนอนี่ บริษัทร่วมธุรกิจ ดี เอ็ม ซี วี ที เอส จำกัด เป็นบริษัทเฮ็ดอีหยังคืออยู่ป่าอยู่ดง บริษัทเลื่อยไม้ไม่หยังมันหลีอยู่เขาอยู่ป่านี่ครับ เบิ่งทรงเป็นบริษัทแบบ แต่เหิงมันบ่จัก บ่เห็นมีการเคลื่อนไหวแนวใด ถนนก็ได้ เฮาก็สิเดินทางอีกจักหน่อยก็สิฮอดทาง คอนกรีตเนาะช่วงนี้ก็ยังเป็นทางลูกรังอยู่ ทางคอนกรีตทางหน้าทางบ้านแก่งหลวง ระยะทางมาจาก ทางแวงนาบอกก็เป็นบางบ้านก็สิมีถนนคอนกรีต อัดแน่นด้วย ปูนแล้วเสริมเหล็กแต่ว่าแถวนี้ยังเป็นทางลูกรัง เป็นหย่อมๆเป็นช่วงๆทุกคนเอ้ยก็ยังบ่ทันละสมบูรณ์แบบถนนก็ได้ เลยคลึกคือโครมเนี่ยจังน้อยหนึ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งทางหน้าทุกคนโอ้โอ้โอ้ เบิ่งกัน แดงจึ้งครึ่งต้นไม้ใบหญ้าข้างถนน กระท่อมน้อยปลายหน้าตัวนี้ก็ หมุนออกลอก <coughs> ต้นมะม่วงจะน้อยก็ ออกดอกแล้วจะน้อยก็ได้เดือนหน้านะ เดือนสองค่อยเริ่มแล้วเริ่มออกดอกแล้ว วันเวลาข้าวเดียวทุกคนก็สิฮอดบุญเดือนสามอีกแล้ว มันก็แฮมสามค่ำนะบ่รู้จังใด เดือนสองลาว วันเดือนปีหมุนเวียนเปลี่ยนไปข้าวเดียวเท่านั้นทุกคน อืม วันเวลาบ่ถาไปแล้วพี่น้องเอ้ยคือเหมือนน้ำไหลบ่ถาปลานั่นแหละ แต่บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะเก็บภาพบรรยากาศการเดินทาง สำหรับมื้อนี้เนาะวันที่หกเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี่นะอันนี้ก็เป็นบริษัทหนึ่งอีกอันก็ได้ จังแม่นหยังแล้วอยู่ป่าอยู่ดงก็มี อ่าบริษัทห้างห้านเออ แปรรูปไม้หรือรับซื้อหยังสักอย่างแหละหั่นน่ะเป็นบริษัท ห้างเบิดเลยแหละเบิ่งทรง มุมนี้จะมีทุ่งนาทุกคนนี่นี่มีทุ่งนานะ มีทุ่งนาเนี่ยเนี่ยตามร่องภูตามห้อมภูนะ ธรรมศาสตร์งามหลาย ว้ายงานน้องเฮาก็ยังไม่เห็นสนอยู่ ยังไม่เห็นสนมาเลยอยู่ จังใดเนาะ ประมาณนี้ทุกคนเลย เฮ้ย เด้ อีกโค้งหนึ่งก็ฮอดแก้งหลวง ก็สิฮอดถนนคอนกรีตจนพุ่นแล้วบ้านถึงฮอด สี่แยกไฟแดงทางเข้าเมืองคลองพุ่นแล้ว อีกโค้งหนึ่งก็ฮอดทาง ดีแล้วบาดเนี่ย ตอนนี้เขาก็คอยเล่นคอยไล่ไปเรื่อยรอถาทีมงานไอ้น้อง โอเคก่อนเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคำนี้ก่อน เดี๋ยวเบิ่งในตอนต่อไปก็แล้วกันเนาะ ว่าเราจะเอาภาพมุมใดมาฝากให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมได้รับชมนำกันสำหรับมาฮอนนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อน